กลับมาจากทะเลต้องแบบว่ามาเติมให้แบบผิวสวย
Can you remember when the last time was?
สวัสดีค่ะ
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 เย้ดีใจมากเลยได้อยู่กับพี่จ๋าอีกรอบหนึ่ง
ใช่แล้ว กลับมาจากทะเลต้องแบบว่ามาเติมให้แบบผิวสวย
ถูกต้องครับที่จริงมันดูประวัตินานมากนะพี่ไม่เจอผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าทำกับหมอเมฆเราอยู่นานมาก
ถูกต้องครับ
<laughs> นาน
ฟิลเลอร์ผมเป็นอะไรที่มันนานพี่มันเป็นอะไรที่ทุกคนจะชอบคิดว่าฟิลเลอร์ไปแป๊บเดียวแต่จริงไม่พี่อยู่ได้นานมากๆเลย
ใช่ค่ะ แต่ถึงจะอยู่นานเราก็เติมได้นะคะ
ใช่เลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตาม Doctor Mek Clinic นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Instagram ไลน์ แอด YouTube Channel เว็บไซต์นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรวมถึงเทรนด์อัปเดตความรู้ความงามได้ก่อนใครนะครับ สวัสดีครับ